ชื่อเสียงของท่านน่ะมันปรากฏอยู่ในอากาศแล้วมันปรากฏอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้ว ร้อง ให้มาฟ้อง ให้มาทวงเงิน จากวัดมรุกนคร ยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสเลย ยังเลยครับมันก่อให้เกิดความเสียหายแก่พระพุทธศาสนาหรือพระภิกษุสงฆ์ รักษาปกป้อง คุ้มครอง พ่อครับนายกครับผมครับก็วัดมรุกขนคร นะฮะภูมิใจมากเลยครับที่ได้ดูแลทั้งสองวัดนี้และ คือภารกิจของผมในวันนี้เนี่ยมาในฐานะ เป็นตัวแทน ของทนายกองทัพธรรมก็คือเป็นแม่ทัพของทนายกองทัพธรรม ที่เกิดขึ้นมาจากวิกฤตการณ์ของหมอปลากับหลวงปู่แสง นะครับซึ่งผมคิดว่า ทุกท่านคงจะทราบกันดีนะฮะ ทนายกองทัพธรรมเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์หลักนะครับคือ ดูแล รักษา ปกป้อง พระพุทธศาสนา แล้วก็ ป้องปรามกำจัด พระหรือพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยซึ่งอยู่ ทำลายพระพุทธศาสนา ให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชื่อ นางสาววนิสาปทุมวันเนี่ย ซึ่งอ้างว่าเป็นหลานของผู้รับเหมาก่อสร้าง ตอนนี้ผมเห็นหน้าเขาแล้วผมรู้ชื่อเขาเลยนะเขาไม่เอ่ยชื่อนะ คนอย่างทนายอนันต์ชัยเนี่ยครับ รู้หมดเลยครับว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วผมสอบเชิงลึกนะ ถ้าผมรู้ว่าพวกคุณมีวัตถุประสงค์แอบแฝงเนี่ย ผมจะเล่นข้อหาหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นนาย หมอปลาหรือทนายไพศาลหรือใครก็ตาม ที่มาทำร้ายพระพุทธศาสนาผมไม่ยอมหรอกครับ เพราะว่าทนายกองทัพธรรมเนี่ยตั้งขึ้นมาไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับช่วยอย่างเดียว เจอว่าพระเทพวรมุนีเบี้ยวค่าแรง ค่าก่อสร้างวัดมรุขนคร นี่แหละ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่ท่านจะมาพูดกันเนี่ยแล้วผมอยากจะบอกหมอปลาทนายไพศาลและทีมงานและนักข่าวทุกคน ถ้าคุณยังทำอย่างนี้กับพระพุทธศาสนา พระภิกษุสงฆ์โดยพวกคุณไม่ได้มีการไตร่ตรอง ให้รอบคอบเสนอข่าวผมจะฟ้องสื่อด้วยนะ พึงระวังสังวรเอาไว้ด้วย ทนายกองทัพธรรมมันเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมาแล้วเพื่อปกป้องผมจะดูแลวัดทั่วประเทศนะครับ ทุกนิกายมหานิกาย ธรรมยุตและก็มหายาน เราตอนนี้มี51วัดแล้ว ที่เข้ามาในเครือข่ายทนายกองทัพธรรม และวันนี้เราจะเปิดตัวทนายกองทัพธรรมที่วัดพระธาตุพนมและวัดมฤคนครด้วย ว่าอยู่ในเครือข่ายของเราเราจะดูแลด้านกฎหมาย ให้กับวัดสองวัดนี้ ไม่ให้ใครมาย่ำยี ไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำ ไม่ให้ใครมาดูหมิ่นดูแคลนพระในวัด แต่อยากจะบอกนะครับ ไม่ใช่ว่า อยู่ในเครือข่ายทนายกองทัพธรรมแล้วเนี่ยท่านจะทำอะไรก็ได้ที่ผิดพระวินัยไม่ใช่ ซ้ำเลย ผมจะซ้ำเลยนะครับ
ไหมครับ
ก็ไม่เคยมีมาทวงนะครับผม
อืม
มีแต่เขาคุยกันว่าเขาเป็นค้างหนี้กันอะไรไม่รู้นะกับเขาว่าเขาค้างหนี้กันแบบไหนนะครับผมเพราะว่าผมก็มาอยู่กับเจ้าอาวาสรูปองค์ปัจจุบัน
อืม อา แต่เคยได้ยินเนาะ
แต่เคยได้ยินนะครับก็เพราะว่าเราก็มา
อ๋อนานยัง อืม
ก็ได้ยินเป็นบางช่วงเป็นบางช่วงมานะครับผม
ตอนนั้นพี่ก็เคยมาบวชอยู่นี่เนาะ
ครับผมก็บวชอยู่นี่
ปีประมาณปีไหนครับพี่
ผมบวชปี39ต่อ4 4 40 นี่แหละครับ
อ๋อก็ช่วงระหว่างที่กำลังพัฒนาก่อตั้งวัดเนาะ
ครับกำลังพัฒนาครับผม
ก่อตั้งวัด
เราก็เป็นพนวกะก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเขานะครับผมเราก็มาบวช
อืม อ๋อครับ แล้วมีการก่อสร้างจริงไหมครับตอนนั้นเราเห็นการก่อสร้างไหมครับ
ก็เห็นการก่อสร้างก็เห็นสร้างเจดีย์นี่แหละครับผมก็
ตั้งแต่ปี39 40นี่ก็คือมีการก่อสร้างจริงเนาะ
ครับผม ครับผมสร้างเจดีย์ครับผม
แล้วก็พวกไอ้อาคารถาวรวัตถุอะไรพวกนี้ก็มีการสร้างมาด้วยเนาะ
ก็มีสร้างมาเรื่อยๆนะครับผม
เห็นว่าคุณลุงที่ก่อสร้างก็เป็นคนในพื้นที่ไหมครับ
คนในพื้นที่ครับคนในพื้นที่
อ๋อคุณลุงอะไรนะชื่อแก
สมเกิด
คุณลุงสมเกิดเนาะ
ในสมเกิดผู้ทัศน์
ตอนนี้เสียชีวิตแล้วเนาะ
เสียชีวิตนานแล้วนะครับผม
อ๋อเสียชีวิตนานแล้ว
เสียชีวิตพร้อมกับแม่ผมนี่แหละไป
ก็แกเป็นเข้ามาทำในวัดเนาะ ก็รู้พี่มีข้อมูลว่าเคยเข้ามาทำในวัด
ครับครับครับ ครับก็หลายเจ้าเนาะเข้ามาทำเนาะ
อ๋อหลายเจ้า
ครับผม
แต่ส่วนที่จะค้างอะไรกันนี่เราไม่รู้
เราไม่รู้ครับผม
อืม
หลายเจ้า
เป็นไปได้ไหมเขาบอกว่าพระเทพรัตมุนีจะต้องเป็นคนจ่ายเองอะไรไหมนี่
โอ้ผมว่าไม่เกี่ยวกับท่านอยู่เนี่ยหรอกไม่เกี่ยวกับท่านท่านไม่เกี่ยวไม่ยุ่งเรื่องเงินเรื่องนี้อยู่นะแล้วแต่ญาติโยมจะมาบริจาคจะสร้างช่วยยังไงท่านจะไม่ยุ่งเรื่องนี้เรื่องเงิน
อ๋อ อืม อ๋อ
แต่สิ่งที่อยากจะฝากในวันนี้ ฝากสื่อมวลชน เพราะว่าบุคคลดังกล่าว ได้ไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 อมรินทร์ทีวี ช่อง 8 นะตามที่ปรากฏ
ไทยรัฐด้วย
ไทยรัฐทีวี แล้วก็ช่อง โมโนหรืออะไรเท่าที่จำได้ เพราะฉะนั้นอาตมาจึงอยากจะฝากว่าบุคคลดังกล่าวนั้นไปแอบอ้าง เป็นลูกของนางประเสริฐหานเสนา นะซึ่งให้ข่าว บิดเบือนไปตามความจริง นะไม่เป็นความจริงที่ ผู้หญิงคนนี้ได้ กล่าวเอาไว้ซึ่งเป็นการ ทำให้ประชาชนที่ได้ ชมหรือว่าได้รับข่าวสารนั้น ทำให้หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีนั้นเกิดความเสียหาย ตลอดถึงวัดมรุกขนครด้วย อันนี้ก็คืออยากจะฝาก สื่อมวลชนได้สอบถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหน เอาข้อมูลอะไรมา ร้องต่อสื่อซึ่งมันไม่เป็นความจริง ซึ่งวัดมรุกขนครก็เป็นวัดร้าง ซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณก็ได้ออกไปบูรณะ ปฏิสังขรณ์ แล้วก็เป็นวัดเมื่อปี 2539 ซึ่งกรมศาสนายกวัดให้เป็น พระภิกษุ อยู่จำพรรษา และเพราะฉะนั้นแล้วเหตุเกิด ตั้งแต่ปี 2536 อย่างนี้เป็นต้นก็ตามที่ทางท่านทนายได้กล่าว รายละเอียดต่างๆ เพราะฉะนั้นอาตมาก็คงไม่ชี้แจงอะไรมากก็ขอให้ทางทีมทนายได้กล่าว